สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พาแม่ฟ้าใสมาเดิน ออกกำลังกายบริหารลำไส้นะครับผม เมื่อวานก็เดินผ่านจุดนี้ก็ได้กลิ่นขี้ม้าก็วิ่งเลยครับ มาวันนี้ไม่อยากจะเดินเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะผ่านเลยครับ กลับคืนเลยครับ เพราะว่าจำกลิ่นขี้ม้าได้ครับผม โกยแนบแล้วครับ อาการโดยรวมก็ขี้ออกเป็นน้ำเยอะเลยครับวันนี้ เมื่อวานก็ล้วงก้นก็ขี้ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อวานโกยล้วงได้ 2 วันแล้วครับ ที่ขี้ออกมาเยอะ ก็น่าจะโล่งท้องขึ้นมากครับ เอา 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 เมื่อคืนก็ขี้ออกมาเป็นน้ำหลายทีอยู่เหมือนกันครับ ก็ต้องดูว่าวันนี้คุณหมออาจจะล้วงอีก เพื่อให้ได้หมดจริงๆ ครับ เมื่อวานก็ขี้เป็นก้อนแล้วก้อนหนึ่งครับ ตอนช่วงบ่ายๆ และหลังจากนั้นก็ขี้ออกมาเป็นน้ำ หญ้าก็กินได้เยอะอยู่ครับผม เมื่อวาน เหนื่อยมากเลยครับ ขาสั่นเลยครับ มา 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 ผอมมากเลยครับ ไม่เห็นแต่ซี่โครงเลยครับ เพราะไม่ได้กินอาหารมา เป็นร่วม2 อาทิตย์แล้วครับผม ท้องก็ยุบลงมากครับ แต่ว่าก็ยังกินอาหาร ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ กินแค่พอประทังก่อน เดี๋ยวนะมามา มา มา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 ฟ้ามามา มา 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 มาเร็ว มา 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 กินเข้าไปกินเยอะๆ กินเลย คุณหมอเขาก็อยากให้กินต้นกล้วยเยอะๆครับผม แต่ว่าไม่ยอมกินเลยครับกินแต่พวกหญ้า คุณหมอบอกว่าร่างกายขาดน้ำมากต้องการให้กินต้นกล้วยเยอะๆ เมื่อคืนไปแอบตัดของ คณะอื่นมาก็ไม่กินเลยครับ ลูกก็ไม่งอแงมากนะครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีน้ำนมกิน ไม่ เกือบจะว่าไม่มีเลยก็ว่าได้ แต่ว่ากินก็ไม่ร้องโยเยเท่าไหร่ครับ ได้กินก็กิน ไม่ได้กินก็เล่นตามภาษาเด็กครับ น้องน่ารักมากๆครับ ไม่โวยวายมากครับ นี่คือรอยโดนกัดนะครับ วันนั้นคุณแม่ปวดท้องมากครับ หมอให้ยาบิดลำไส้ ปวดท้องมาก หงุดหงิด คุณแม่คว้าหางมากัดครับ เกือบขาด ปากกัดแล้วขาหน้าก็ยกเหยียบหลังของรุ่งฟ้า กดลง ช่วยแงะปากตั้งนานครับ ถึงจะยอมปล่อย นึกว่าจะขาดแล้วหาง แย่งจากปากแม่ครับ กินเองก็ได้ แต่ไม่ยอมกินครับ ขอความรักจากแม่ ไปแย่งอาหารจากปากแม่ครับ ไม่เคยได้ยินเสียงสิบล้อได้ไงเนี่ย มา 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 ไปดูสิบล้อมา มา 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 มาเร็ว มา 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 ฮะ เนี่ย เนี่ย ปะ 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 อย่าเพิ่งเล่นน้ำ กลัวรถนั่นครับ มาเจอลานออกกำลังกายแล้วครับผม เป็นที่โปรดปรานของตัวเล็กครับผม เอา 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 กินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน เอา เอา นี่ เอา กินก็กินแค่พอประทังนะครับ ไม่ใช่ว่าจะกินเพื่อให้อิ่มครับ ถอย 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 กินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน ถอย ไม่ยอมกินเลย <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่าท้องยังอืดๆอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงที่กินเมื่อวานคือช่วงที่หลังจากล้วงท้องนะครับผม ล้วงขี้ออกท้องว่างก็จะมีพื้นที่ให้ใส่หญ้าเข้าไป กินหญ้าเข้าไป แต่พออันนี้ก็อาจจะยังมีแก๊สมีอะไรอืดอยู่ในท้องก็ยังจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ ต้องรอดูว่าหลังจากล้วงท้องมา วันนี้ตอนเช้านี้ จะล้วงท้องแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ ล้วงก้น จะกินอาหารได้เยอะขนาดไหน เพราะว่าเท่าที่ดูคือกากอ้อยกากอะไรที่กินอาหารเป็นมื้อสุดท้ายนั้นก็ออกมาเยอะแล้วครับผม ยังเหลือแค่เปลือกมะนาวครับ คุณหมอลุ้นว่าอาหารสุดท้ายที่กินเข้าไปนั่นก็คือเปลือกมะนาว ตอนที่ไม่กินอาหารวันแรกวันที่สองครับ ให้มะนาวกิน ก็กินได้เยอะอยู่ครับมะนาว ถ้ามีเปลือกมะนาวออกมาก็คือหมดแล้วครับ อาหารเก่า ทีนี้ก็จะเหลือเป็นแค่อาหารใหม่ที่กินเข้าไปใหม่ๆครับ ถึงตอนนั้นหมอก็สบายใจแล้วครับ สั่นมากเลยครับ เหนื่อยครับ ไม่มีอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ได้แค่น้ำนิดหน่อยเมื่อวาน แล้วก็น้ำเกลือครับ ได้หญ้าก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังเยอะกว่าทุกวันที่เคยมาอยู่นี่ครับ ที่เคยกินตอนมาอยู่ที่นี่ กินได้ไม่เยอะ เมื่อวานก็กินเยอะกว่าทุกวันครับ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับผม ให้น้ำเกลือก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง กินน้ำก็กินได้ไม่เยอะ ต้นกล้วยไม่ยอมกินเลยครับเมื่อวาน คุณหมออยากให้กินเยอะๆ ครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ช่องฟ้าใสรุ่งฟ้าพอใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ